ตามRoyKaewไปตีแบดกัน วันนี้ป๊าป๊าเคนโดมารับ เพราะว่าป๊าป๊าเราติดธุระก็เลยมาส่งไม่ได้ มาถึงปุ๊บวอร์มนิดหน่อยแล้วก็ลงสนามเลย จะบอกให้ว่ามาครั้งนี้เราจริงจังนะ มีเต้นกวนทีมฝั่งตรงข้ามด้วย เพื่อจะพลิกเกมมาชนะบ้าง พักกินน้ำหน่อย เดี๋ยวเป็นลม เห็นวินนั่งพักก็เลยคิดว่าวินน่าจะอยากมีเพื่อน เลยมานั่งพักด้วยซะเลย แผนเราแนบเนียนไหมล่ะ นั่งได้แป๊บเดียวก็มาต่อกันเลย
เกรดหิมะเหรอ เออ เออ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  ก่อนหนึ่งเอาดิ เออ โอ้ นานเลยนานเลย ว่าได้นานเลย
มาออกกำลังกายแบบนี้ถึงแม้จะเหนื่อยแต่เรารู้สึกสดชื่นนะ อาจจะเป็นเพราะเราเป็นคน active มั้ง แต่ในระหว่างที่กำลังตีแบดกันอยู่ เคนโดก็ออกมาจากสนาม เพราะว่าปวดฝ่ามือที่เคยหักมาก่อน
อันแขนไม่แต่แขนอันนั้นที่มัน พักก่อน แขนฝั่งนี้ที่มันหักปะ
พักสักแป๊บ เคนโดก็กลับมาตีต่อได้
ใกล้ๆเอง ร้อนนะแต่ก็ร้อนอยู่นะ
ปิดท้ายของวันนี้ด้วยการกินข้าว จัดชีสเบอร์เกอร์ไปกันทุกคน และที่ burn ไปทั้งหมดเมื่อกี้ จบ แต่ไม่เป็นไรเบอร์เกอร์อร่อย ไว้ค่อยมา burn ใหม่คราวหน้าละกัน